หลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายๆคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดตุกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบายแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์โปองใสไร้กังวลในทุกสิ่งทำใจของเรานะให้ว่างว่างให้คลายความผูกพันในทุกสิง่ง ม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเ่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะก็อ่อยว่าตัดใจไม่ได้ทักทุกสิ่ง เหมือนเราไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเลยปกติใจเนี่ยเราคุ้นเคยกับการคิดในเรื่องภายนอกเรื่องคนสัตว์สิ่งของเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจรึงไม่ประสบความสำเร็จหรือความสมหวังในชีวิตเลยแม้เราจะเปียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมายกตา็ตั้ เราไม่เข้าถึงความสุขที่แท้จริงในความเพึงพอใจสูงสุดจนไม่อยากปรารถนาอะไรอีกเลยเพราะสิ่งที่เราปรารถนาะนั้นไม่ได้อยู่ภายนอกมันอยู่ภายในเราจะต้องมาช่วยกันสร้างสันติภาพโลกให้เมืนเกิดขึ้นในยุคข,ของเราซึ่งสันติภาพของโลก จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ทุกๆคนในโลกได้เข้าถึงสันติสุขภายในสันติสุขภายในนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเท่านั้นซึ่งการเจริญสมาที่ภาวนานะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ประหยัดสุดและก็ง่ายที่สุดในการที่จะก่อให้เกิดสันติภาพของโลกได้อย่างแท้จริงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆมีความเพียพยายามในการที่จะจัดให้มีการประชุมเพืสันติภาพกันนับครั้งไม่ถ้วน ได้หวังว่าสักวันหนึ่งจะเกิดสันติภาพของโลกขึ้นมาได้จริงๆแม้จะมีความตั้งใจดีอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วสันติภาพโลกก็ยังไม่เคยขึ้นเลยเพราะเขายังไม่รู้เลยว่าสันติภาพมีจุดเริ่มต้นณจุดไหนและจะเข้าถึงได้อย่างไร คนเกือบทั้งโลกทำไมได้เฉลียวใจเลยพราสันติภาพที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้ตัวมากที่สุดมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่กลางกายของทุกๆคนและสามารถเข้าถึงได้ได้วยการหยุดใจของตัวเองกค่ทั่งเดีพบหยุดแรกก็จะเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงภายในตัว เมื่อมีความสุขแล้วก็สาม,มารถกั่งปันความสุขรอยยิ้มความรักและปรารถนาดีไปยังบุคคลครอบข้างครอบครัวมวลหมู่ญาติมิตรสังคมประเทศชาติและก็ขยายแต่ต่อกันไปทั่วโลกและสิ่งดีงามที่จะก่อเกิดประโยชน์สุขอันยิ่งใหญ่ต่อชาวโลก สันติภาพที่แท้จริงก็จะบังเกิดขึ้นอย่างไรผมแดนต่อจากนี้ไปก็ให้หยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ